นี่แกพูดแกกล้าพูดกับฉันไอ้เลิมหรือว่าไอ้ขวัญ
เออ
เฮ้ยพอเริ่ม
ไอ้จวนไอ้ใจ ครับครับผมไม่ใช่มึง
มีอีกสองคนเหรอ
พ่อไอ้จวนไอ้ใจไปไหนวะ
ไอ้ไอ้ไอ้จูในใจมันไม่ได้มาลูกมันไปอีกที่หนึ่ง
นี่ก็เป็นได้มันไม่มาก็พี่ก็แทนได้ไอ้จงไอ้ใจ
เออไอ้จวนในใจ
เอาลองลองลองดูหน่อย
ได้หรือเปล่า
ลองดู
ลองดูลองดู
มันมีบทมันมีต้องพูดอะไรไหม
นี่แกหาเรื่องฉันใช่ไหมไอ้ขวัญ
เออดูวะ
ได้ ฉันจะสนอง แกต้องตายอยู่ศาลเจ้าพ่อไซ
โอ้ยพี่ขวัญระวัง
ไอ้โจรในใจ
ครับพี่
ระวังเฮ้ยระวังพี่ขวัญระวัง
บอย ให้มาเล่นกันเถอะ
เป็นฤาษีเหมือนเดิม
เออไม่เล่นกันเถอะ
อ้าวไอ้ช่วย
เขาก็เขาก็ให้เล่นแล้วไง
เออเขาให้เล่นแล้ว
เล่นกันให้ให้คุยให้มีได้หรอกให้มีเลยเนี่ย
ไม่ใช่
มาแย่งแย่งปืนกูตายแล้วอ่ะ
ก็ขวัญเขาเก่งไงพี่ขวัญเขาเก่ง
พี่หม่ำแกบอกว่าถ้า
ให้เล่นสักหน่อยนึงเออ
ให้พูดใช่ไหม
โต้ตอบหน่อยโต้ตอบ
เออโต้ตอบกันหน่อยดิเออ
โต้ตอบหน่อย
เลิกจนใจไหม
เล่นยาวๆอย่าเล่นยาว
ช่วยใจ
แกเจอดิ
มันเรื่องอะไรพี่
ยังยัง
ยังไม่เรียกเลย
เรียกก่อนเออ
โอ้โหไปเร็วกว่าคิวอีก
แกเจอดีฉันเนี่ยไอ้ขวัญ
มีอะไรวะ
ไอ้โจรในใจ
ครับพี่
เดี๋ยวทำไมช่วยใจมาแย่งปืนอ่ะ
ไอ้จวน
ว่าไง
ไอ้ใจ
อะไร
ได้โต้ตอบไหมได้โต้ตอบได้โต้ตอบ
ก็ได้โต้ตอบยังไง
เรียกชื่อแล้วเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเออเอออะไรพูดแล้ว
ไอ้เลยวะพี่บอกว่าไอ้
ได้พูดกับเขาแล้ว
เฮ้ย
ยังยัง
เอาใหม่ใหม่อ่ะช่วยใจใหม่
ก่อน
ไอ้โจรในใจ
ครับผม
จัดการมัน
เขาเรียกใครอ่ะ
ทีละคน
อ๋อเขาทำตามคิว
ไอ้ใจครับเป็นคิวเป็นคิว คิวเป็นคิว
ใจ
ยังไม่ได้พูดเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่เอ็งถือดี
โอ้ยเก่งว่ะเก่งขึ้นเลยอ่ะไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่ด้วยอ่ะ
มันขวัญเรียมหรือมหาอุดเนี่ย
เออไอ้คนเก่งอ่ะมีนี่
เออไม่ตายแล้ว
มีฟื้นตัวเองได้ด้วยอ่ะ
ฉันเล่นเลยนะ
นี่เอ็งมาลูกพี่ของฉันชอบอีเหลี่ยมเนี่ยเอ็งมาขัดขวางทำไมวะไอ้ขวัญ
เฮ้ยบทเยอะเดี๋ยวบทเยอะ
บทเยอะด้วย
ไอ้เริ่ม
เฮ้ย
ฉันขอร้องตัว นางเรียนฉันขอแล้วก่อน
ไอ้พูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกไอ้ขวัญ
เอ็งมันคนจน
แกคนมีเงิน แกไม่น่ามายุ่งกับอีเหลี่ยมหรอกฉันขอร้องแล้วไอ้ขวัญไอ้ไอ้เริ่ม
เอ็งจะเอาอะไรไปเลี้ยงอีเหลี่ยมวะฮะ
สักวันหนึ่งแกก็รู้
นี่แก
เล่นกับกูหน่อยเถอะ เออเล่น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 ด้วยกันให้มันเป็นมันเป็นกลมกลืนกันเนี่ย
ไม่ได้ฉันมีเรื่องกับไอ้เลิมไม่มีเรื่องกับแก
เป็นลูกพี่ของฉัน
ไอ้ใจ
ครับผม
แกไปดูของที่บ้านฉันดิไอ้ปืนลูกซองฉันไปหยิบมาดิ
หายอีกแล้ว มันใช้ไปปืนก็หายอีกแล้ว
มันจะเอายังไงวะเนี่ยพี่จะเอายังไงพี่จะเล่นเต็มๆหรือเปล่า
ก็เล่นไปด้วยกันมันเกินกันไปหมดเนี่ยเนี่ย
มันเป็นบทบาท
เดียวกัน
เออเอาเล่นเอาเกินคืน
ดีกว่าดีกว่ามีบทเรียกนะเรียกบทนะ
วางปืนซะไอ้ขวัญ
โอ้
ฉันนักเลงพออยู่แล้ว
ถึงแกจะฆ่าฉันตายแล้วก็ แกก็ไม่มีวันได้อีกเรื่องหรอกวะ ไอ้บัตรซบ
โอ้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไม่เข้าหัว
พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลยลูกพี่
คนกำลังจะมีเรื่อง
เออโมโหโมโหพันเอาหู
เฮ้ย กัปตันอเมริกามาแล้วเว้ย เดี๋ยวพี่ก็แจมไปเรื่อยเดี๋ยวพี่ก็แจมไปเรื่อย
ดูหนังมากไปอีกแล้วเนี่ยไอเวนเจอร์เหรอ
ไอเวนเจอร์ไอเวนเจอร์เดี๋ยวไอรอนแมนมา
มันมันไม่มันไอรอนแมนแล้วนกเพนกวินเออมันจะไม่ใช่ขวัญเรียกไม่เรียกมันสิมันหลายเรื่อง
ตุ่นมันตัวตุ่นนะ
เขาอยากเป็นอะไรให้ให้เขาเป็นเลย
ไอ้นี่หาจังหวะเข้าเองเลย
โอเคโอเคไอเวนเจอร์มีมือธนูด้วยนะธนู
ใช่ใช่
เก่งเก่ง
แล้วเป็นฮักฮักฮักนะ
ฮัก
เรียกแล้วกันเรียกแล้วกัน
ฮักกันเจ็บคอนิดนึง
เออเรียกเรียกมาแล้วกัน
คอนคอน
เฮ้ยพี่ขวัญตัวไอ้ขวัญ
เรียกใครมาช่วยเปล่าเรียกใครมาช่วยไหม
ฮักบีบคอมาเลยไอรอนแมน กัปตันอเมริกา
ทีเดียวตัวเลย
มันก็ปันปันกันเล่นหน่อยสิวะ เวลาจะลงมาลงกูตัวเดียวเลย ไม่เล่นไม่หวาดไม่ไหวแล้วกูโอ้มันมันไม่ไม่ต้องเล่นแล้ว
ทีละตัวทีละตัว
ไม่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 เล่นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไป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 
แค่นี้
จะต่อสู้แล้ว
โอเคจบเลยไปเล่นแล้วมาแล้ว
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
ใครเป่าคุยวะ ยังไม่เศร้า
โอ้แย่งซีนตลอด
อ๋อช่วงนี้เศร้าใช่ไหม
ช่วงเศร้าอ่ะก็ต้องเนี่ย
อ๋อต้องต้องนั่งเป่าคุยเลย
เออพี่คุยช่วงเศร้า
คุย
ช่วงเศร้า
เฮ้ยอย่าฆ่าน้องนะลูก
พี่ขวัญ ขอให้เราพบกันทุกชาติไป
เฮ้ย เนี่ยพอพอให้มันเล่นแล้วมันก็ตลกอ่ะ
ไม่เอาตลกเอาซึ้ง
มันไม่มันน่าจะตลกตลก
อ๋อซึ้งซึ้ง
ซึ้ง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 เลย
ในเมื่อไม่มีพี่อยู่แล้ว ฉันก็ไม่อยากอยู่อีกต่อไป โอ๊ยไม่เกิน
มึงจะบ้าเหรอ
มันธันวาเร็วจังเนี่ย
มัน jingle bell jingle bell เลยอ่ะ
jingle bell แล้วอ่ะ
ยังไม่ปีใหม่เลยมึงจะมาแล้ว
เลี้ยม อย่าคิดสั้นลูก
พ่อ แม่
ลูก
ถ้าฉันไม่ได้พี่ขวัญเป็นสามี
โอ้ยฆ่าตัวเองตายเลยพี่ดีโลก
โอ้ยมันเป็นบทของมันเนี่ย เดี๋ยว
วางปืนซะลูกอย่า
โจรในใจ
ครับ
ผม ไปตามสับเปลือมาสิ
ไม่เขาก็เล่นได้
มันจะเสียเวลานะ
ให้เขาเป็นสับเปลือเลย
เออ
งั้นเล่นเป็นสับเปลือด้วย
เขาจะได้มีท่องเท่งอะไรได้ด้วยไงเออ
เอ็งจะไปอยู่ภพไหนนะ ก็ขอให้เอ็งรักกันทุกๆชาติ โสสุหุสุสุกาสาสกุหุตหา
ส่งดวงวิญญาณกำลังส่งดวงวิญญาณ
เสเกหาตะคีขาผาตะคีคีโพโถ
ตายโหงนะ
เหมือนมีเสมหะในคอ
โทตุกาหาตะโกหุตะกิหาตะกิถมตะกิ
ตกตรงหาเจอไหม
ส่งวิญญาณเลยปลุก
สัมสูสิกาถามาทาหานิ พุทธาพฤหัสธาสุขาหา
ขยี้แล้วก็หาแล้วเอาใหญ่
สมสูสุฉันชิตที
โอ้มีเดี๋ยวสมอะไรนะ
สมสู
อ๋อสมสู
มหาลกีขีฟัตทหตะ เห็นไหม
เอาไว้เผาเหอะ วิญญาณไว้เป็นสุข